เมื่อขึ้นม้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการสาธิต ท่านั่งม้านะครับ โดย หลังนะครับ เราจะเริ่มเราจะเริ่มตั้งแต่ที่ ที่ที่หน้าเราเลย หน้ามองตรงไปผ่านหูม้าทั้งสองข้าง นะครับ ไหล่ทั้งสองข้างให้เสมอกัน แดะไหล่มาข้างหลัง สูดลมเข้าปอดเพื่อให้หลังตรงนะครับ จากนั้น ท้ายม้า ก้นท้าย ก้นเราเนี่ยจะนั่งอยู่ตรงกลางของอานนะครับ ขาช่วงขา ต้นขา จะ คลายนะครับ แต่ช่วงน่อง จะหนีบติดตัวม้า ลงไปถึงส้นเท้าจะกดลงนะครับ โกลนจะไว้แค่ปลายเท้าประมาณนิ้วก้อย ครับ ถ้าสังเกตได้จะ ตั้งแต่ศีรษะ หัวไหล่ นะครับ ลงไปถึงส้นเท้าเนี่ยจะเป็นเส้นตรงเดียวกัน นะครับ ในส่วนแขนเราจะงอข้อศอกพอประมาณนะครับ เหมือนกับนั่งอยู่บนพนัก พิงแขน นะครับ โดยที่ข้อศอกจะไม่กาง ข้อศอกจะอยู่ข้างลำตัว หนีบสบายๆ ไม่มีการเกร็ง